สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีหนูพี่ วันนี้หนูพี่มาทำอะไรครับ
มาเล่นใจครับ
โอ้โห เล่นทราย วันนี้มีรถกี่คัน มีรถที่เล่นทรายกี่คันครับ กี่คันครับ
หนึ่ง
ฮะ นับ นับกี่คัน
หนึ่งสอง
อ่า มีรถอะไรบ้าง
จะไปคอรถรถเทดิน
โอ้โห มีรถแมคโครด้วยนะครับ แมคโครกับรถอะไรครับ
ฮะ
มีรถแมคโครกับรถอะไรครับ
รถบรรทุก
รถบรรทุก อ๋อ รถบรรทุกนี่เอามาบรรทุกอะไรครับ
ทุกใจ
โอ้ ทำไมน้อยจัง ตักเต็มคันก่อนดิลูก อ๋อ จะถอยเข้าไปใช่ไหมครับ ถอยเพื่อให้รถแมคโครตักได้เหรอครับ อ่า ไปดูไปดูรถแมคโครจะตักไงเนาะตอนนี้หนูพีก็ <laughs> เล่นรถแมคโครนะครับ ตักใส่รถบรรทุกก็ใช้ยกเอาเลย จริงๆรถแมคโครคันนี้เป็นรถแมคโครบังคับวิทยุนะครับ แต่เผอิญหนูพีเอามาดัดแปลงเล่น
เว้ย
ก็เลยมาดูกัน ว่าหนูพีจะเล่นยังไงครับ
ป๊าครับ ขี่เครื่องบินคันใหม่ให้หน่อย
อะไรนะครับ
เครื่องบินคันใหม่
เครื่องบินคันใหม่ เอาเครื่องบินมาทำไมด้วยครับ
อยากเอาให้บินบินดู
อ๋อ เครื่องบินมาบินดูด้วย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเครื่องบินเปิดทรายลูก ลองเอา เอานี้ก่อนดีไหมครับ ลองเล่นรถสิบล้อกับรถตักดินก่อน ก็หนูพีบอกอยากเล่นรถตักดิน ใช่ไหมครับ เอา เอารถ เอารถแมคโครตักดิครับ ยังไม่ใช้มือเลยครับ
เออ
มาดูกันครับ น้องพีก็จะตักดินแล้วนะครับ จะตักแล้ว เออ จะตักยังไง ตักถูกไหมครับ อ่า ได้หนึ่งอัน ตักครั้งที่หนึ่ง ตักครั้งที่สอง หนูพี่ทราย ทรายเป็นไงไหมครับ ทรายนิ่มไหมครับ
นี่คะ
ลองจับดูอย่างครับ
นี่คะ
ไหนไหนจับให้ดูหน่อย เป็นยังไง ทรายนิ่มไหม จับเอามือเปล่าจับให้ดูหน่อย ไหน
นี่คะ
ไหนครับ จับดูหน่อย เอาให้ขึ้นใส่มือให้ดูหน่อยครับ ไหนทรายเป็นไง นิ่มละเอียดไหม
ละเอียดคะ
หนูพี่รู้ไหมครับว่าทรายมาจากไหน
จากเรียนก่อสร้าง
ฮะ
เรียนก่อสร้าง
ไม่ก่อนก่อสร้างมาเขาไปเอาทรายที่ไหนมาครับ รู้ไหม
ที่บ่อทาง
บ่อทราย บ่อทรายอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ทางนอกคะ
ข้างนอกไหนลูกบ่อทราย อ่ะหนูพี่เรามาตอบคำถามกับป๊ากันเร็ว บ่อทรายนี่อยู่ที่ไหนครับ ฮะ
ไม่ใช่คะ
ไม่ แล้วคิดว่าทรายมันอยู่ในน้ำหรืออยู่บนบก
หัวโลก
ไม่ใช่ ใช่หรือเปล่า
ใช่คะ
หนูพี่ลองดูให้ดีดิ เวลาเขาเขาไปขนทราย หนูพี่จะเห็นไหม เวลาเราไปแม่น้ำเจ้าพระยาเห็นเรือเยอะไหม
เห็นคะ
นั่นแหละครับ เขาบรรทุกทรายมารู้ไหมครับ ทรายเขาจะดูดจาก เอ่อ ที่แม่น้ำลึกๆ หรือว่าจากทะเลดูดมาเสร็จก็มาใส่เรือ แล้วก็จะเอาขึ้นมาบนบกเพื่อจะมาทำในการก่อสร้างถนนบ้านช่อง ห้องรา รถมันสูงไปไหมครับ
ฮะ
ฮะรถสูงไปหรือเปล่า แล้ว ตักเสร็จแล้วนี่จะเอาไปไหนครับอ๋อยกนี้ยกดำไงคันนี้ดำไง อ่ายกโชว์หน่อยรถสิบล้อดำไงครับอ่าดำ ดำขึ้นยังไง โอ้โห ทรายร่วงไหมครับ
ได้ครับ
เรียบร้อยจ่ายค่าที่ยังครับถมทรายแล้วจ่ายค่าที่ยัง จ่ายค่าที่ยังครับค่าทราย
ไม่จ่ายเลยครับ
ไม่จ่ายด้วยเหรอครับ
จ่ายไม่จ่ายครับ
กี่บาทครับค่าทราย
ไม่ได้ครับ
อืม
อ่าได้เลยนะ
อ่าวันนี้หนุ่มพีพีก็อยากเล่นแมคโครใช่ไหมครับ หนุ่มพีพีอยากเล่นมากี่วันแล้วครับรถแมคโคร
ต่อวันครับ
สองวันแล้วครับ แล้วปกติหนูพีจะเล่นที่ไหนครับ
ที่บ้านไหนครับ
อ๋อบ้านใหม่วันนี้ได้โอกาสมาเล่นที่บ้านใหม่ใช่ไหมครับ
นี่ครับ
อืม แล้ววันนี้ออกมาหนูพีออกมาไม่เจอถุงทองถุงทองไปไหน
มาครับ
ครับ
เราโทรรักคืออะไร
โมโนซอรัสก็คือไดโนเสาร์ไงครับ อันนี้หนูพีเล่นถุงอ่าเล่นรถรถอันนี้อยู่เดี๋ยวเราค่อยไปเล่นไดโนเสาร์เราค่อยไปคุยกันนะครับ โอเควันนี้บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย